Let's go. I'm unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. I got an arsenal, oh, yeah. I'm dropping bombs, you know. Oh, yeah. No, I'm not stopping, no. Let's go. Conquer the obstacle, to the top, here I go, think I'm chosen to be the king of rock, think the people have spoken. I can hear the tick tock of the clock, I'm in motion.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาเจอกันกับพิมอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะพิมก็มีรถสวยๆค่ะ เป็นรถเข้าใหม่นะ แล้วก็เพิ่งเข้ามาเลยค่ะ เข้ามายังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยจับมารีวิวก่อนแล้วนะคะ ใครที่ตามหานะคะ รถยนต์มือสองค่ะ ที่นี่รถบ้านน้องปายสาขาบางพลีนะคะ เปิดทำการทุกวันนะคะเก้าโมงเช้าจนถึงหนึ่งทุ่มนะคะ ใครที่มาไม่ถูกนะคะ inbox ขอ location ร้านนะคะ จากทางแฟนเพจได้เลยนะคะ และสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ เดือนแห่งความรักค่ะลูกค้าจ๋ากุมมือกันไปเที่ยวไม่ต้องแล้วค่ะ เดือนนี้กุมมือกันมาออกรถดีกว่านะคะ เพราะว่าที่นี่ค่ะ ให้คุณออกรถศูนย์บาทนะคะ รวมถึงค่ะ มีทองแถมให้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นจี้ทองคำหรือแหวนทองคำนะคะ เลือกได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าชอบแบบไหนนะคะ สอบถามได้เลยนะ และสำหรับใครนะคะที่ดูอยู่นะคะ อย่าลืมค่ะที่นี่นะคะ ถ้าคุณมีสลิปคาร์บอนถือมาหาเราเป็นที่แรกนะคะ เราให้ส่วนลดพิเศษไปเลยค่ะ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถทิ้งชื่อเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ไว้ได้เลยนะคะ และสำหรับรถนะคะที่พิมพามาในวันนี้นะคะ นั่นก็คือคันนี้ค่ะ Honda HR-V นะคะ รถปี สองพันสิบหก ค่ะ ลูกค้าจ๋าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ตัว E นะคะ ราคาพิเศษมากค่ะ ลูกค้า ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ รถบ้านแท้ๆเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าใครที่อยากได้รถสวยอยากได้รถดีนะคะ การันตีค่ะ รถบ้านน้องปายมีแน่นอนนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูรถกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ Honda HR-V นะคะ สีขาวนะคะ มาพร้อมกับดีไซน์สวยๆแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ หรือไฟ daylight ตัวนี้นะคะ ซึ่งติดตั้งมาพร้อมกับตัวรถเลย นี่คือรถสภาพเดิมนะคะ ลูกค้ายังไม่ได้ทำอะไรกับรถเลยนะ พอจอดปุ๊บนะคะ ก็เอามารีวิวให้ได้ดูก่อนเลย มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะสำหรับคันนี้นะ ล้อแม็กของ Honda จากโรง คันนี้นะคะ รถสวยเลยได้สเกิร์ตรอบคัน พร้อมกับกระจกมองข้างนะคะ ที่ออกแบบติดตั้งมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเลย คันนี้นะคะจะได้เป็นระบบ push start นะคะ เป็นกุญแจ keyless นะคะ ลูกค้า หลังนะคะ มีในส่วนของกล้องสองภาพด้านหลังมาให้นะคะ เสาอากาศคีบฉลามก็มาเนาะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวพิมพ์นะคะจะเปิดด้านหลังให้ดูหน่อยนะคะสำหรับใครที่แบบยังไม่เคยใช้ HR-V นะคะ ลูกค้าดูได้เลยนะ นี่ค่ะด้านในนะคะน้องจะเป็นสีดำนะคะเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะคะเบาะด้านหลังนะคะของ Honda นะคะเขาจะสามารถปรับพับได้ราบเลยนะทุกคนเขาจะแบ่งเป็น สี่สิบ หกสิบ นะคะขนาดของเบาะด้านหลังแบบนี้นะคะรวมถึงห้องนะคะสัมภาระตรงนี้นะคะก็กว้างเลยขนาดไม่ปรับเบาะเนี่ยก็คือยังเหลือพื้นที่เยอะมากๆนะคะถ้าปรับเบาะลงไปนะปูที่นอนนอนได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะลูกค้าจ๋าไปดูกันเลยค่ะ สำหรับด้านในนะคะคันนี้นะคะขึ้นชื่อว่า เอช อาร์ วี นะคะดีไซน์เก๋แน่นอนเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนเนาะนะคะอ่ะ คันนี้นะคะกุญแจค่ะจะเป็นแบบนี้นะกุญแจ keyless นะคะซึ่งระบบ push start ปุ่ม push start นะคะจะอยู่ด้านหลังพวงมาลัยซ้ายมือนะคะปุ่มสีแดงๆแบบนี้เลยนะคะคันนี้นะคะจะมีหน้าจอนะคะซึ่งเป็นระบบ touch screen แบบนี้นะคะสามารถเปลี่ยนภาษาได้นะคะการตั้งค่าต่างๆ audio นะคะหรือใครอยากจะใช้เมนูอื่นนะคะลูกค้าก็สามารถเลือกได้เลยอ่ะปุ่ม Home นะคะเนี่ยก็จะมีในส่วนของการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ด้วยนะคะตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะเชื่อมต่อโทรศัพท์ไร้สายได้เลยนะคะอ่ะ <coughs> นี่นะคะรายการบลูทูธเดิมเนาะนะคะก็เชื่อมต่อได้เลยนะคะซึ่งตัวเนี้ย อำนวยความสะดวกเยอะมากนะคะในการใช้งานของฟังก์ชันต่างๆนะคะแอร์นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นระบบสัมผัสเช่นเดียวกันนะคะอยู่ด้านล่างนะคะหน้าจอแสดงผลเป็นดิจิตอลแล้วนะคะเกียร์ออโต้คอนโซลกลางจะมีเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็เบรกโฮนะคะใช้จอดรถชั่วขณะนะคะแล้วก็พวงมาลัยนะคะตัวนี้ค่ะจะมี ฟังก์ชันทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็น media นะคะโทรศัพท์มือถือที่อยู่ด้านล่างนะคะรวมถึง Cruise Control และ Paddle Shift นะคะอยู่ด้านหลังเนาะนะคะถือว่าการใช้งานครบครันนะคะคันนี้ติดกล้องหน้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าติดกล้องหน้ารถมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเบาะตัวนี้นะคะจะไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะคะจะเป็นเบาะปรับมือนะคะเบาะหนังมีรูระบายอากาศแบบนี้เลยนะคะภายในกว้างขวางอำนวยความสะดวกได้เยอะจริงๆนะคะสำหรับคันนี้อ่ะ เดี๋ยวพิมพ์ไปย้ำโปรโมชั่นรวมถึงราคารถอีกรอบนะคะด้านนอกไปค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Honda เอช อาร์ วี นะคะเห็นไหมคะบอกแล้วว่าคันนี้นะคะสวยจริงอะไรจริงนะคะบอกเลยว่าต้องโดนใจลูกค้าหลายๆท่านแน่นอนนะคะลูกค้าจ๋าใครที่สนใจคันนี้นะคะเอาโปรโมชั่นประจำเดือนกุมภาพันธ์ไปได้เลยนะคะสำหรับใครที่ออกรถกับเราค่ะเดือนนี้ออกรถศูนย์บาทนะคะรวมถึงนะคะสามารถเลือกจี้ทองคำหรือแหวนทองคำไปได้เลยนะคะพร้อมกับราคาคันนี้นะคะ Honda เอช อาร์ วี ปี สองพันสิบหก เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ตัว E นะคะราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะถ้าสนใจค่ะทิ้งชื่อเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ไว้ได้เลยนะคะหรือโทรติดต่อสอบถามนะคะได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง สาม หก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  นะคะ เบอร์เฮียเป้ค่ะ ติดต่อได้นะคะ โทรศัพท์ก็ได้หรือว่า add ไลน์ได้เลยนะคะสำหรับเบอร์นี้ใครที่ฟังไม่ทันปักให้ด้านล่างนี้แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ รถบ้านน้องปายนะคะเต็นท์รถมือสองนะ ไว้ใจเราได้เลยนะคะ อยากมีรถขับต้องมาที่นี่ค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ